สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เอามีหอนหนังสายบัดนี้ ฟ้าใสมีอะไร
พอมาพี่ค่ะ
ฟ้าใสมีอะไร มีอะไร
มีของให้แม่ค่ะ
มีอะไร ทำไมอ่ะ
ก็คือแม่ เลาขับรถจั่งซี้นะคะ
อืม
เลาก็พักผ่อนอยู่แต่ว่า
อืม
อยากให้เลาแบบได้กินอิหยังที่เสริม
ใส่
บำรุงร่างกายนำ
ว้าขึ้นเองบ่เนี่ย
หนูคิดเองค่ะ
มา อาด
คิดมาหลายมื้อแล้วแต่ว่า อั่น มันฟ้าวแหมค่ะก็เลยบ่มี
โน้นมันแพงนะลูก
บ่มีโอกาสได้ซื้อให้แม่
มันแพงนะ
หนูซื้อให้แม่นะคะ ไม่ได้ซื้อให้พ่อ
โอ้มันแพงนะลูก
ไม่แพงค่ะพันกว่าบาท
ป๊าดน้ำตาสิไหลบัดนี้ น้ำตาสิไหลซื้อให้แม่บ่ได้ซื้อให้พ่อว่าซะ ป๊าด
คือเขาเสียไว้ข้างหลังก่อนค่ะนะ
ป๊าด
แม่เห็นเด้
เออช่างบ่
อ้ายแค่ฟังเห็น แม่มาแล้วนะคะนี่นะคะ
ป๊าด
พักผ่อนไม่เพียงพอแบบร่างกายอะไร
อืม
ที่เสริม
โอ้ย
ไม่ไปไหน
เงืด
อย่าเพิ่งไป
แม่สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งไป
โดนาได้อยู่นาได้อยู่
ดามดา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 ม
จักอันนี้คอย
ให้แม่ไง
คอยก็งงหลี
ไม่หนูเห็นแม่แบบว่าขับรถให้พ่อจังสิไหมค่ะ
อืม เออ
พักผ่อนน่ะจะบ่เพียงพอแต่ว่า
<laughs>
กินเสริมพร้อม
อันนี้
บำรุงค่ะ
บ่ได้นัดกันได้อนี่
หนูซื้อให้แม่นะคะหนูบ่ได้เอามาให้พ่อ
มันมาดูครับป๊าด
นี่นะคะหนูเอามาให้แม่หนูตั้งใจแล้วหนูคิดไว้ตั้งแต่มื้อก่อนแล้วแต่ว่าหนูบ่มีโอกาสได้ลงไปซื้อไหมคะเพราะว่ากะฟ้าวมางาน
โอ
มื้อนี้ก็เลยพอดีเลย
้ บอกตรงๆนะ
คิด
คนแรกก็เนี่ย อัดเรื่องจริงคนแรกเนาะ
บ่คะ หนูคิดไว้
พี่สมปองกับเมียอยู่แต่ อันนี้ถือว่าคนแรกโอ้ยเพราะลูกสาว อันนี้คือไม่ได้นัดไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้ไม่รู้อหลี อันนี้ไม่รู้อหลี
ครับ
อ่าเพิ่นห่วง
หลายหลาย ใจมากๆกะยังก็ตั้งใจเฮ็ดเอาตัว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเองนะลูก
อ่า
อยากน้ำแม่ว่านี่นะนอน
เอาถือนะ
พอหันยาแม่กินเด้อ
เอาบอกไปเรื่อยครับเด้อ
ให้แม่บำรุง
เอาไป
ถือไปไหน
บำรุงร่างกายแม่
ถือจนแปดแล้วค่อยวางค่อยไปงาน เออป้าตั้งใจ
นี่นะคะ ให้แม
เจ้าไปพ่อลูกสาวตัว่เนี้ย
อวยพรแล้ว
ซื้อมาให้แม่บ่ได้ซื้อให้พ่อว่าซั่น
แอล อีดีค่ะ ซื้อมาให้แม่ค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนขับรถให้พ่อ นี่นะจ๊ะ
อืม
ตั้งใจมากเลย มันไม่ค่อยซื้อให้ผู้ใดจักเทื่อเด้อ
<laughs> อ๋อแม่ก็มาเป็นหยัง ก็จะไปอาบน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาเดินมาแม่อย่าทิ้งขยะ ไม่อาบน้ำเหรอ
หนูอั่นจะไปอาบบ้านอ่าวค่ะ
บ่
แล้วอ่ะ ไม่กินเป็นปะ
เป็น
หนูย่านแม่ย่านแม่มากินเนี่ย
แม่สิซื้อมาให้แม่เนาะจะกินได้ที่แรกว่าจะเอาแบบ
ตอนแรกว่าจะเอาแบบผลไม้ด้วยค่ะ
เอาแบบนี้เลยมันจะง่าย
อันนี้มันจะง่ายไหมมันเป็นแบบจังสิแม่อันนั้นมันเป็นแบบ
นี่แหละ
กล่อง
นี่แหละคนมันซื้อเลือกไปหนาเลยวะ
กล่องหิ้วไง
คนซื้อเลือกไปหนามันแต่มัน ลูกมันแพงไปลูก
ไม่แพงหรอกพ่อ
เนาะ
มันไม่แพงค่ะสำหรับพ่อกับแม่เพราะว่าหนูมาหนูมาพ่อกับ
พอน้ำตาไหล
พ่อแม่น
ว่าต้องซื้อก็ซื้อแม่
ตา
เฮ้ยเดี๋ยว
ทีนี้ มันมันอ่ะ มันหลีมันเกินคาดนะเนาะอ้วนเนาะเราไม่เคยได้ขนาดนี้เอ้าก็ไม่ได้ว่านะคือ
พ่อให้หนูไลฟ์ก็นี่
ปวดโอ้ยอ่ะ อยากเว่าไหมเอาว่าเอาไกลก็โอ้ยว่างไป ปวดปวด
ไม่ก็ให้
เดี๋ยวสิโซ
สีขีตา
เป็นไงมื้อเนี่ย มื้อนี้ขึ้นอันนี้เป็นจั่งใด
หวานหวานอยู่ค่ะแม่แบบติ๊บ สุดยอดเลยค่ะ
มานั่นวะ
ทั้งมือว่านทั้งมือนี้ค่ะกะรู้สึกว่า กะไข่แน่ก็ภาคอีสานให้อยู่ค่ะ <laughs> ไข่แน่นี่ละหนูมากมักหนูมักออกทั่วหนูได้ติ๊บ
เออ
ติ๊บดีแห้งค่ะ
เต็มดีแฮง
เนียน
เอาอีกว่า
คือไม่ฉาก
เอาอีกว่าเขาจูบเลยดิ
ผู้ใดจุบ อ้าวมาแพงค่ะนี่
เออครบสามคน ครบสามคนพอดีเลยแม่ออกก็ได้
แพงเป็นยังไงแน่
เอาไม้กล้องไม่เห็นเอาไม้กล้องไม่เห็น มาตาเรือแบบ นี่
หืม
ปากเอ้ยโคตรเบอร์ บ๊ายบายนะคะปลอดภัย
ไปทะเลเหรอ
มาเข้าไปเลยอย่างนั้นนี่ไหลไป
นี่จ้าแม่ รถหนูเนี่ยคันสีดำๆค่ะ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
จ้าเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะลูก เจอกันมื้อ
สำหรับพ่อตุ้ย
พ่อมันไปอั่น เย็บจอแล้วลูก
เอาจ้ะ
แค่แม่ค่อยให้มันครบนาทีนี่ ที่ยังไม่ใช่จังสิครบนาทีนี่ฮะ
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลง หนูบอกเป็นเป็นคนแรกที่หนูซื้อให้เพราะว่าหนูเข้ามานี่กะมีแต่พ่อกับแม่ที่พาหนูหาเงิน
อ๋อ
ไล่สดหาตังค์ไล่สดหาตังค์หนูได้หนูได้มาหลายแล้วหนูให้พ่อกับแม่
ไล่สวนหากำลังใจลูก แล้วก็มีพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นคอย support เฮา
ก็มีช่องพ่อตุ้ยค่ะที่สั่งตัวตนให้หนูแบบ มีคนรู้จักมีพ่อฮักมีมี ใช่
แบบพ่อก็สิช่วยหล้าพอมีตัวตนแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่ก็ว่าแม่นหยังสิซื้อ
แม่เชื่อว่าระยานแม่เห็นตั้งแต่วังแลงแล้วเดะ
แม่เห็นอยู่ แม่นึกว่ามัน อั่น เออ อั่น มี อั่น พวก อั่น เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้บ่จั่งซี้นะ มาให้อีหล่าจั่งซี้แหม
หนูแฮ่งแบบซุกซิกซุกซิก เขาเจ้าเอาเอาผ้านั้นออก เห็นแม่เห็นแล้วล่ะ
แม่นี่ล่ะเป็นคนหยิบ
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน
แม่หยิบออกมานั่ง
แม่นบ่จ๊ะ
แม่น
นั่นล่ะล่ะก็ว่าอยู่ แฮ่งย้านแม่จับได้อะ
ไม่ แม่ แม่บ่ได้คิดแหม มันแบบไม่ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นของตัวเองจั่งซี้นะ แบบ
ของตัวเองนั่นแหละแม่
แม่คิดว่า เอ้า เอฟ ซี เอามาให้ ให้เพิ่นมา มาบำรุงเพิ่นบ่จั่งซี้นะแบบ
เอฟ ซี ฟ้านี่ล่ะจ้ะ
เออ เอฟ ซี ฝากเอ่อ
เอฟซี ฟ้าให้แม่
แม่ก็ แม่ก็ขอบใจ เอฟ ซี ฟ้าหลายหลาย
จ้า
<laughs> ให้มาเจ้าของก็ดูแลตัวเองนำลูก
จ้า
ก็
หนูก็ซื้อแบรนด์กิน
ให้
กินตลอดค่ะแม่ แต่ว่าหนูกินอันนี้บ่ได้ดอก มันสำหรับผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าหนูก็กินได้อยู่ แต่ว่าหนูกินบ่ได้น่ะแม่แม่ มัน มันแรง มันคาว หนูว่ารู้สึกว่ามันคาวดี หนูก็กินแบบผลไม้อิหยังจั่งซี้ กึกกึกกึก
อุ๊ย ไปไงเบิ่งหนึ่งให้อีหล่าก็ อีหล่าก็ให้อีหล่าเฮงเฮงปังปังนะลูก
จ้าแม่รับเอ้ย นี่นะคะ
ไป
ทำไมวะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่องพ่อตุ้ยเด้อค่ะ ที่ support หนูมาตลอด ให้หนูแบบมีสิ่งดีๆตอบแทนพ่อกับแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไป บ๊ายบาย